วันนี้จะพาทุกคนมาดูสวนนะครับ สวนเล็กๆของเราจะเป็นยังไงมาชมกันครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ เนี่ยอันดับแรกของเราก็มีต้นมะนาวครับ มะนาวแป้นครับ แป้นลำไพครับ ลูกดกๆกำลังสวยครับ ลูกหลากดินเลยครับ อันนี้ปุ๋ยที่เราใส่ก็จะเป็นปุ๋ยคอกพวกปุ๋ยอินทรีย์ครับ เป็นพวกปุ๋ย ขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูอะไรประมาณนี้ครับ แต่อันนี้ล่าสุดนี้เราเอาขี้ม้ามาทดลองดูครับ ขี้ม้านะครับ โอเคครับผม เคยใส่กันมาครับว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็น มะนาวครับมะนาวทุนเกล้า ลูกใหญ่ๆหน่อยไหลเมล็ด ตัวนี้ พุ่มสวยๆ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยครับกล้วยหอมทองครับบีกำลังสวยๆครับ ดอกไม้สวยๆขึ้นเองตามธรรมชาติ ในสวน อันนี้ก็จะเป็นมะกรูดกำลังแตกยอดแตกไปแตกยอดสวยๆ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ อันนั้นจะเป็นข่าครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอพันเตี้ย ครับ ต้นเล็กๆเองครับ ต้นเท่าหัวแม่มือดูลูกเลยครับต้นเท่าหัวแม่มือ ลูกใหญ่กว่าต้นแล้วครับ สูงประมาณ ห่างจากพื้นประมาณ 20-30 เซน อันนี้ก็จะเป็นเลมอนครับเลมอน เจอขี้วัวเจอขี้ม้าไป 3-4 วันเริ่มเขียวสวยเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบอนเขียวครับ กำลังงาม แล้วก็จะมี ขาครับขาขุนแผนถ้าจำไม่ผิดนะครับขาขุนแผน พญาไร้ใบ กระบองเพชรครับกระบองเพชร มิกกี้เมาส์ครับ แต่งลวดลายแปลกใหม่ครับสวยงาม มันก็จะเป็นบอนก้านดำครับ แล้วก็มะละกอลูกใหญ่ครับ ตอนนี้ก็ไหแตกครับเอามาทำเป็นประโยชน์ครับ กำลังจะหาอะไรปลูกอยู่ครับว่าปลูกอะไรถึงจะสวยดีแนะนำหน่อยครับ อันนี้ก็อดีตเคยแพงครับกล้วยด่าง ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เห็นเขาแลกรถแลกบ้านกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกวักด่างครับกวักด่างกำลังสวยๆ อันนี้เขียวๆนี้ก็ ไม่ใช่ใบเตยนะครับจะเป็นตระกูลว่านครับ บ้านพวกบ้าน10ทิศ8ทิศอะไรนี่แหละครับจำไม่ได้ นี่ก็บอนอีกชนิดหนึ่งครับ อันนี้ก็เฟิร์นอะไรไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอพันธุ์เตี้ยของเราครับ มาชมกันครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ มีประมาณกี่ต้นเฮ้ยมีประมาณกี่ลูกต้นเดียว ต้นลูกเท่าต้นแล้วครับดูครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ที่ใหญ่ๆมี12ต้นครับ ดกมากคุ้มเลยครับ แล้วก็กำลังออกอีกเยอะแยะเลยครับ นะครับเห็นไหม ออกดอกยิ่งออกดอกครับออกดอกก็จะออกลูกเต็มเลยครับนี่เดี๋ยวออกเป็นดอกพวกนี้จะเป็นลูกหมดแล้วครับเต็มเลย น่าจะ30-40ต้นลูกได้มั้งครับต้นนี้ ตอนนี้กิ่งก็เยอะครับ1 2 3ออกมาข้างๆ3กิ่งครับ ดกดีจริงๆครับพันธุ์อะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้อีกแล้วครับ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับว่าพันธุ์อะไร ลูกแบบนี้ครับ กินสุกหรือว่ากินดิบอร่อย ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ สวยๆนี่ก็คือผักแพรวครับนี่ครับภาษา อีสานก็ผักแพรวครับภาษาบ้านผมเรียกก็ผักแพรว ภาษาอื่นภาษาเหนือใบไผ่หรืออะไรสักอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพริกครับเก็บกินไปเยอะแล้วครับออกดอกออก ผักกินเรื่อยๆครับ พุ่มนี้ก็คือจะเป็นกะเพราครับ หอมเป้ แล้วก็ตามด้วยชะพู ผักอีเลิศบ้านเฮา อันนี้ก็จะเป็นบะเขือหืน อันนี้ก็จะเป็นใบเตย แล้วก็จะเป็นผักบุ้งครับผักบุ้งตามมีตามเกิดปลอดสารพิษจริงๆครับ กระลองกระเลงครับ นี่แหละครับสวนของเราสวนเล็กๆน้อยๆของเราก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะไม่ผิดก็น่ากระชายนะครับ ถ้าจะ วันไหนหิววันไหนไม่มีอะไรไม่มีผักขาดเหลืออะไรก็หิวอะไรก็แวะมาเก็บง่ายๆครับขอโทษขออภัยนะครับเสียงใกล้ถนนครับถนนใหญ่ ครับผมสวัสดีวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ดูที่ชมสวัสดีครับผม